สวัสดีค่ะ เด็กๆ วันนี้มาเจอกันกับคุณครูฝนอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้เด็กๆ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับขั้นตอนในการทำนาค่ะ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าเกิดเด็กๆ พร้อมแล้วมาฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกคือการเตรียมดินเป็นการไถนาปรับหน้าดิน ในสมัยก่อนชาวนานิยมเลี้ยงควายไว้ไถนา แต่ในปัจจุบันชาวนาจะใช้รถไถนาแทนควายค่ะ เพื่อความสะดวกและความรวดเร็วค่ะ ขั้นตอนที่2คือการหว่านเมล็ดข้าว ชาวนาจะนำเมล็ดข้าวเปลือกมาหว่านค่ะ เด็กๆจำได้หรือเปล่าคะว่าเมล็ดข้าวเปลือกมีสีอะไร ใช่แล้วค่ะ เมล็ดข้าวเปลือกของเรามีสีเหลืองทองนั่นเอง ชาวนาจะนำเมล็ดข้าวเปลือกไปแช่น้ำไว้ประมาณ 1-2 วันค่ะ แล้วนำเมล็ดข้าวเปลือกมาหว่านลงบนดินที่เตรียมไว้ค่ะ เพื่อให้เจริญเติบโตเป็นต้นกล้าค่ะ ขั้นตอนที่3คือการดำนานั่นเอง ชาวนาจะไปถอนต้นกล้าเพื่อมาปักดำ การปักดำต้นกล้าต้องเว้นระยะห่างพอประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้ต้นกล้าของเราแย่งสารอาหารกันค่ะ จะได้เจริญเติบโตมาเป็นต้นข้าวค่ะ ขั้นตอนที่4ค่ะ คือการเก็บเกี่ยวข้าวค่ะ เมื่อต้นข้าวของเราเจริญเติบโตได้เต็มที่ คือมีรวงและมีเมล็ดสีเหลืองทองค่ะ ชาวนาก็จะไปเก็บเกี่ยวข้าวค่ะ ในสมัยก่อนชาวนาจะใช้เคียวเกี่ยวข้าวค่ะ แต่ในปัจจุบัน ชาวนาจะใช้รถแทนค่ะ เพื่อความสะดวกและสบายค่ะ เด็กๆได้ฟังขั้นตอนการทำนาไปแล้วใช่ไหมคะ ชาวนาลำบากมากเลยนะคะ กว่าจะได้ข้าวมาให้เราได้รับประทานกันค่ะ เด็กๆได้ฟังแล้วก่อนเด็กๆจะรับประทานข้าว เด็กๆควรตักพอประมาณนะคะ แล้วกินข้าวให้หมดทุกเม็ดค่ะสำหรับวันนี้คุณครูฝนมีเรื่องฝากไว้แค่นี้ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ